ตรงฝันเป๊ะ แม่ตะเคียนอยากมาอยู่ด้วย ป้าจ้างรถไถขนเข้าบ้าน งวดที่แล้วให้แม่น แห่ส่องขันน้ำมนต์ วันที่ 6 ธันวาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านเขาไม้แก้ว หมู่ 4 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีชาวบ้านพบตอไม้ถูกขุดขึ้นมาจากลำคลอง มาวางไว้ด้านบน ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3 กิโลเมตร โดยไม่มีใครสนใจว่าตอไม้ดังกล่าว เป็นต้นตะเคียนจนกระทั่งมาเข้าฝันชาวบ้านว่าอยากจะมาอยู่ด้วย จมน้ำมานานและตากแดดร้อน ชาวบ้านเขาไม้แก้วได้ทำการขนย้าย ตอตะเคียนมาจากลำคลองมาไว้ที่บ้านของนายบุญเหลือ มั่นคงอายุ 64 ปี หลังจากที่ฝันว่าแม่ตะเคียน อยากมาอยู่ด้วย จึงนำมาไว้ที่บริเวณหน้าศาลพระภูมิเจ้าที่ โดยมีอาจารย์เลิงมาทำพิธีขอขมาและอัญเชิญ แม่นางตะเคียน ก่อนที่อาจารย์เลิงจะมาทำพิธีมีชาวบ้านที่ทราบข่าวนำแป้งหอมมาโรยต้นตะเคียน เพื่อขอเลข เพื่อนำไปเสี่ยงโชค ต่อมาอาจารย์เลิงได้ทำพิธีเชิญ แม่นางตะเคียนที่ชื่อว่า แม่สร้อยทองกับแม่สร้อยแก้ว มีอายุกว่า 183 ปี จมน้ำอยู่ใต้ดินนานกว่า 86 ปี รู้สึกดีใจที่ขึ้นมา รู้สึกร้อนตากแดดมานาน และอยากมาให้โชคลาภกับมนุษย์ จนกระทั่งมาเข้าฝันนางบุญเหลือ ก่อนว่าจ้างรถไถ ยกมาไว้ที่บ้าน อย่างทุลักทุเล ตกหล่นมาตลอดทาง เชื่อว่าแม่ตะเคียนอยากจะมาอยู่ด้วย จากนั้นพระอาจารย์เลิงได้ทำพิธี เพื่อขอโชคลาภจากแม่ตะเคียน ได้นำน้ำมนต์และส่องลูกแก้ว เพื่อขอเลข ก่อนที่จะเป็นตัวเลข 5 ตัว โดยมีตัวเลข 7 3 9 8 และ 5 ท่ามกลางคอหวยที่รอคอย จดใส่สมุดและนำโทรศัพท์มาถ่าย เพื่อนำไปเสี่ยงโชค บางคนเห็นเป็นเลข 385 และ 786 หรือ 6 กับ 9 เป็นเลขตัวเดียวกัน ส่วนเลข 2 ตัว 79 กับ 68 หลังจากที่คอหวยได้เลขจากขันน้ำมนต์แล้ว ต่างนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มีแม่ค้าที่รู้ข่าวมารอขาย จนเลขดังกล่าว ถูกซื้อจนเกลี้ยงแผง หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วได้มีหญิงสาวมานั่งอยู่ที่หน้าต้นตะเคียน แล้วมีอาการผิดปกติ จู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาก่อน ล้มลง จากนั้นอาจารย์เลิงจึงสอบถามและบอกว่าเสียใจมาไม่ทัน มัวแต่นอนหลับและเดินมาไกลจนปวดขา ก่อนที่จะมาถึง เชื่อว่าเป็นกุมารทอง ที่ติดตามแม่ตะเคียนมา พร้อมชูนิ้ว ใบเลข 13 กับ 02 นางบุญเหลือกล่าวว่าได้ฝันเห็นแม่ตะเคียนแต่งชุดสีเขียว มาบอกว่าร้อนตากแดดอยู่ริมบ่อน้ำกลางทุ่งนา ที่อยู่ห่างจากบ้าน 3-4 กิโลเมตร ถึง2 ครั้งติดต่อกัน และบอกว่าอยากจะมาอยู่ด้วย จนกระทั่งตนเดินไปดูตามที่ฝันก็เห็นตอไม้วางอยู่ ด้านบนขอบคลองที่มีการขุดลอกตรงกับความฝัน ตอไม้ดังกล่าว เป็นตอตะเคียน จากนั้นตนจึงจ้างรถไถ เพื่อบ้านนำมาไว้ที่บ้าน เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และแม่ตะเคียนบอกเลข 84 และ 94 งวดที่ผ่านมา แต่ตนไม่ซื้อ จนวันนี้ตนได้เชิญอาจารย์เลิง มาทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนมาอยู่ที่บ้านดังกล่าว ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกท่านนะคะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดออนไลน์